อืมสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งในช่วง บ่ายๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะบ่ายสองโมงครับกับรถคันนี้นะฮะคิวที่เคลือบแก้ว คันต่อไปคันต่อมาเนี่ยจากคัน Mercedes-Benz จี แอล ซี ก็คือวันนี้เป็น BMW X เจ็ด นะฮะ X เจ็ด ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวเช่นเคยก่อนหน้านี้เราเคยเคลือบ X เจ็ด มาแล้วหนึ่งคันนะครับก็เป็นสีขาวเหมือนกันคันนี้แตกต่างกันยังไงนะครับไม่แตกต่างเลยนะครับสีขาวของ BMW X เจ็ด เนี่ยเป็นสีขาวที่ค่อนข้างสว่างมีมุกอยู่ภายในแล้วก็สีค่อนข้างรื่นสวยใสมากๆเลยทีเดียวนะครับกับรถ BMW X เจ็ด แต่ว่าคันนี้เป็นตัวประกอบไทยนะฮะแล้วก็เครื่องเล็กลงมาเล็กน้อยจะบอกว่าภายนอกดูแทบไม่รู้เลยนะดูแทบไม่รู้เลยว่าอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปบ้างอ่ะสิ่งที่เห็นจะเป็นกระจังหน้านะฮะที่สีแปลกไปนะครับอันนี้เป็นโครเมียมทั้งชิ้นนะครับแล้วก็หูกระจกนะครับที่ไม่ใช่แบ็คโครมเหมือนกับตัวกระจังหน้านะแล้วก็มีหลายหลายส่วนที่แตกต่างล้อยังคงเหมือนเดิมนะฮะสีเหมือนเดิมสีเหมือนกันเลยแต่ตัวนอกตัวในจะบอกว่าเออสี ไม่แตกต่างเพราะซีรีส์ X เจ็ด นี่คือเป็นพี่ใหญ่ที่สุดละของ BMW แล้ว ใหญ่กว่านี้น่าจะเป็น X แปด แล้วยังไม่มายังไม่มีนะครับก็ซึ่งก็ซึ่งว่าคันนี้ก็ถือว่าใหญ่ ที่สุด ในตระกูล บี เอ็ม ซีรีส์ X แล้วนะครับแล้วพาไปดูกันรอบๆคันก่อนก่อนที่จะพาคันนี้ไปอบอินฟราเรดนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเคลือบแก้วด้วย step การเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับความเรียบร้อยสวยงามคันนี้เพิ่งออกมาจากศูนย์ได้ประมาณสามวันนะครับแล้วก็นำมาเคลือบแก้วเลยในช่วง ช่วงนี้เหตุผลแรกเลยที่ลูกค้านำมาเคลือบอันดับแรกเลยกลัวมันเหลืองกลัวมันหมองกลัวมัน สกปรกไว ลูกค้าตัดสินใจไวมากนะครับเลือกที่จะทำ Mega Ceramic Pro แล้วก็อีกกรณีหนึ่งในส่วนของภายในนะฮะ รถรุ่นนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในเล็กน้อย มันไม่ใช่สีดำมันเป็นสีน้ำตาลนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งลักษณะภายในพวกนี้นะครับ ถ้าคนที่ใส่กางเกงยีนจะทราบเลยว่ารถ BMW เนี่ย บริเวณที่เป็นเข็มขัดแถวนี้มันจะเปื้อนง่ายน้ำยาเคลือบแก้วของเราจะมีในส่วนของการเคลือบภายในห้องโดยสารให้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยว ผมจะสาธิตให้ดูอีกหนึ่งทีว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างทำกับไม่ทำถ้ามีจังหวะและโอกาสนะที่ผมเล่าให้คร่าวๆให้ฟังก่อน สำหรับคันนี้ BMW X เจ็ด นะครับใช้เวลาในการทำที่อาจจะไม่มากนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใหม่มากๆเพิ่งออกมาได้สามวันแล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยเรียบร้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับกับนี้ครับ โปรแกรมโปรแกรมนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้ลงน้ำยาเบอร์แรกคือ Mega Ceramic เอ็น วัน เอ็น วัน เนี่ยจะทำให้สีผิวมีความตึงผิวมากๆขึ้นนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะสวยงามมากๆเลยทีเดียวตอนนี้ผมพามาดูรอบๆคันก่อนนะครับล้อล้อสเปคยังคงเหมือนเดิมเลยล้อขนาดยี่สิบเอ็ดมั้ง ผมขอดูก่อนอ่ายี่สิบสองนิ้วนะครับ ล้อขนาดยี่สิบสองนิ้วเท่ากับตัวนอกเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว M Sport Package ด้วยจะได้เบรกนะครับปั๊มเบรกที่ค่อนข้างใหญ่มาเริ่มเทิมฮะปั๊มเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับความกว้างหน้ายางนะครับข้างหน้าสองเจ็ดห้าข้างหลังสามหนึ่งห้าประตูดูดทั้งสี่บานข้างหลังเป็นประตูไฟฟ้าเช่นกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ประตูดูดเปิดเข้าไปนะ ปึ๊บมันจะมันจะปิด มันจะปิดอย่างนี้เราไม่ต้องใช้ออกแรงเยอะเลยนะครับกึ๊บเข้าไปเดี๋ยวเขาจะปิดเข้าไปเอง เห็นไหมครับ เราไม่ต้องออกแรงนะครับส่วนประตูด้านหลังนะจะแบ่งออกเป็นสองสองฝั่งข้างบนและข้างล่างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันข้างนอกอีกทีหนึ่งนะอันนี้แค่ผมไม่อยากเปิด เพื่อให้ได้ดูความเรียบร้อยด้วยท่อออกคู่อย่างนี้เห็นไหมสวยงามนะคันนี้เดี๋ยวผมจะขอรีวิวดูความสวยงามไปพร้อมๆกับท่านเจ้าของรถให้ท่านท่านผู้ชมด้วยด้วยเลยท่านเจ้าของรถคงดูมาเยอะแล้วนะเห็นไหมสีของ X เจ็ด เนี่ยค่อนข้าง smooth มากตัวเขาเองอ่ะ Orange Screen จะค่อนข้างน้อยนะครับแต่ Orange Screen เนี่ยมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นเซนเซอร์ของคนขับอันนี้ผมเคยแจ้งให้ทราบแล้วนะฮะ นี่เบาะ เครื่องเสียงนะครับเป็น Bowers and Wilkins นะครับรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ multifunction ตัวเบาะนี่ผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ สิบสองทิศทางอ่ะ บนล่างตรงนี้ตรงกลางนะครับ ประมาณสิบถึงสิบสองทิศทางนะครับเยอะมาก เนี่ยเยอะมากๆนี่นี่มันนี้ปรับปรับ ปรับข้อพับ ตรงหัวเข่านะครับเห็นไหม บนล่างบนล่าง หน้าหลังเนี่ยสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ย แล้วก็มีข้างหลังอีกนะครับแล้วก็มีปีกปีกข้างๆก็สามารถปรับได้ให้กระชับตัวมากขึ้น ผมชอบ X เจ็ด ตรงนี้นี่ เกียร์ นะครับหัวเกียร์เป็นแบบคริสตัลนะครับ Swarovski เลยทีเดียวนะครับ นี่สวยมากทั้งปุ่มสตาร์ททั้งหัวเกียร์สวยสวยงามมากๆเลยนะฮะ <coughs> โอเคสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล หก สูบนะครับหก สูบแถวเรียงนะครับแล้วก็ช่วงล่างถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมุดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าว่าว่ามีความสวยงามยังไงเฮ้ยเดี๋ยวคันนี้ผมขออนุญาตขับออกไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมดูพร้อมกันเนาะ ดูพร้อมกันนะครับ ถ้าเสียงติดขัดอะไรยังไงนี่บอกได้นะครับ นี่เข้ามาข้างในก็ จะเห็นถึงความหรูหราสวยงามนะครับของตัวรถนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับกดปุ่มเบรกครับ แล้วก็นี่ บอกว่า นิ่มมาก นะข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้แล้วก็พวงมาลัยจะปรับลงมาตามองศาของเขาเลยทีเดียวนะครับ ผมขออนุญาตขยับนะครับ คือ ของ X เจ็ด เนี่ย เขาจะใช้นี่ครับเปิดเพิ่มเสียงโดยการใช้วงอย่างนี้ เห็นนะ ไม่ต้องแตะมันนะ อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราขออนุญาตครับ พร้อมกันนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆนะฮะนี่เสียง เขาเตือนแล้วเขาเตือนแล้วแต่ว่า ตัวรถนี่คือยังไม่โดนนะอีกไกลเลยนี่เป็นแบบสามมิติ นะครับเขาจะบอกว่าทางล้อหลังห่างเท่าไหร่คือ Bird Eye View ของเขานี่คือแบบ เห็นชัดเจนมากเท่าที่ทราบนะครับภายในเรียกว่าการขับขี่เนี่ย ดีจริงๆ ขอเบาเสียงหน่อย โอเคนะนี่มาเหมือนกันนะ แล้วก็ข้างหลัง ตรงข้างหลังสวยงามมาก นี่ขอมาดูข้างนอกนี่นะ นี่เครื่องเสียงเบาบิวกี้อยู่หน้าด้วยนะครับ ฟืบนะครับ เรื่องเครื่องเสียงก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ชอบมากหัวเกียร์หัวเกียร์สวยจริงๆนะบอกไว้เลย สวยมากๆนะสวยมากๆนะทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้ทางทีมงานเป็นคนขับต่อแล้วนะผมขออนุญาตขับมาข้างนอกเท่านั้นเองนะเพื่อจะได้ดู feeling นะ ความเรียบร้อย นี่สวยงามจริงๆนะฮะออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเปิดดูด้านหลังด้วยว่าการเปิดมิติด้านหลังเป็นยังไงอันนี้ข้างในทำหรือยังอะยังไม่ได้ทำใช่ไหม ข้างในทำหรือยังยังใช่ป่ะโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ความความความเป็น X เจ็ด มีอันนึงตรงนี้นี่ผมชอบมากนี่ มันจะมีเขียนคำว่า X เจ็ด อยู่ตรงเสา เสา B อันนี้เรียกเสา A อันนี้เรียกเสา B นะครับ นี่ฝั่งนี้ยังมีพวกฝุ่นอยู่นะครับเนี่ยพวกเนี้ยฝุ่น ยังมีฝุ่นอยู่ตามขอบประตูอยู่นะ เปิด อ่านี่นี่เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตัวประตูด้านหลังเนี่ยแบ่งเป็นออกเป็นสอง partition เป็นประตูไฟฟ้าทั้งคู่นะครับและด้านนี้ก็มีอันหนึ่งเนี่ยเห็นนะครึ่งหนึ่งแล้วมีอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นตรงนี้ตรงนี้สามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วมันจะออกมาได้ด้วยนะครับ ก็จะดูค่อนข้างใหญ่มากนะครับเห็นไหม คือออกเป็นสองอันนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างถ้าถ้าอย่างตัวรถสูงไปนะคันนี้สามารถปรับให้ตัวรถเนี่ยมันเตี้ยลงมาทำให้การหยิบจับเนี่ยได้ง่ายขึ้นโดยกดปุ่มนี้นะครับรถจะเตี้ยลงมาระดับหนึ่ง นะกดลงมาแล้วรถจะเตี้ยลงมาแต่ถ้าอ่าเนี่ยมันจะเตี้ยลงมาแล้วเนี่ยเตี้ยลงมาแล้ว อันนี้ปิด ก่อนจะอื่นก็ปิดก็คือกดปิดนะครับแล้วก็ปิด ข้างหลังเหมือนเดิมตรงนี้ นะครับ ใหญ่มากๆครับ การพับเบาะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นพับเบาะแบบไหนก็ตามนะครับเดี๋ยวผมพับเบาะข้างหลังให้ดูเล็กน้อยนะการพับเบาะเนี่ยมันจะมีถ้าแบบถ้าแบบยกขึ้นมาเนี่ยกดแค่ปุ่มนี้ มันจะยกให้ตัวเบาะหน้าจะขยับไปนิดนึง ตัวเบาะหน้าจะขยับไปนิดนึงแล้วตัวนี้มันก็จะขยับแล้วก็ยกท้ายขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดด้านล่างได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้หลังจากตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการจะให้มันพับทั้งหมดเลยกดปุ่มนี้กลับมาที่เดิมก่อนนะครับแล้วตัวเบาะเนี่ย มันก็จะกลับมาที่เดิมอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสำหรับ บี เอ็ม X เจ็ด นะถ้าเราต้องการพับเบาะตรงนี้ลงไปพับเบาะไปให้มันให้มันให้มันยาวข้างหลังกดข้างบนนี้ กดข้างบนนี้นะครับเบาะตัวหน้าเบาะตัวหน้าจะขยับไปนิดนึงนะสังเกตนะเดี๋ยวคอยดูนะครับ กดกึกเสร็จเบาะตัวหน้าจะขยับทันทีเลย เพื่อที่จะพับตัวนี้เข้าไปได้มันจะพับถึงข้างล่างเลยเป็นอย่างนี้ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อให้การใช้งานเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเราไม่ต้องมาเปิดปิดเองนะให้ปึ้งปึ้งปังปังเนี่ยนะทำเสร็จแล้วตัวหน้าก็จะกลับมาที่เดิมนะครับถ้าเราต้องการจะกลับขึ้นมาก็เช่นเคยครับกดตัวนี้ที่เดิม เนี่ยปุ่มเดิมเนี่ยกดขึ้นมา กดลงไปนะครับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าก็จะนั่นกันอังอังกดตรงนี้ให้ดูหน่อยดิโอเคกดเลยกดเลยครับ กดกดงัดขึ้นมา เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร งัดโนโนโนอ่านั่นแหละเดี๋ยวมันจะอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้อันนี้อันนี้พับแบบยกยกตู้เฉยๆเดี๋ยวผมไปเปิดเองไม่เป็นไร อ่าตอนนี้เราจะกดกลับมากดตัวนี้ก่อนนะครับกดเสร็จนะครับถ้าเราต้องการนะครับ อาจารย์เย่ไม่ใส่แมส ถ้าไม่ใส่แมสผมจะเตือนเลยนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าไลฟ์สดผมไม่ใส่แมสผมเตือนเลยนะโอเคนะอันนี้ถ้าจะกดให้มันเป็นอย่างนั้นสองตัวนะครับก็กดที่ตัวนี้นะครับ ตัวเบาะหน้าเขาก็จะขยับไปข้างหน้าเล็กน้อยนี่เบาะหน้าจะขยับไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันพับลงมาแบบทรูนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะปรับขึ้นมาพร้อมกันนะครับอาจารย์เย่ครับกดตรงนี้ขึ้นมานะกดกดตรงนี้กดตรงนี้นะกดตรงนี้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 อ่ากดไปพร้อมนะโอเค เดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นมาตัวนี้กดแบบถูกต้องตัวนั้นน่ะเขากดไม่ถูกไม่ต้องไปโดนอะไรมาเลยนะ เดี๋ยวมันจะกลับมาที่เดิมของเขาเองโอเค แต่ว่าจะสวยงามนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับก็กลับมาที่เดิมเลยโอเคนี่คือระบบไฟฟ้าของมันตัวเบาะทุกตัวเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานจะต้องเข้าใจเขานิดนึงไม่ต้องงงนะครับแล้วก็ทางด้านหลังทางด้านหลังนะครับนอกจากในส่วนของประตูไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยถ้าเราถ้าเราต้องการจะปรับให้มันโฟไปเนี่ยไปข้างหน้าทั้งหมดเลยเนี่ยกดปุ่มโซนนี้นะครับกดปุ่มโซนนี้เขาก็จะพับทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสบายมากเป็นทั้งซ้ายและขวาเดี๋ยวผมกดให้ดูเล็กน้อยนะฮะก็คือคือ รู้สึกว่ากดทีเดียวนะ เนี่ยมันก็จะพับเลยทีเดียว ไอตัวหน้ามันจะพับไปเห็นปะตัวหน้ามันจะพับไปเพื่อจะให้ตัวเนี้ยพับตามไปทางนู้นเฮ้ยระวัง ระวังระวัง นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้มันจะมันจะพับ สักครู่หนึ่งมันจะพับ อ่าตัวนั้นตัวนั้นพับเสร็จแล้วตัวนี้พับต่ออีกทีนี่คือตัวแถวหลังแถวหน้าแถวหลังแถวหลัง ตามความเข้าใจนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เห็นนะ จะเข้าใจอันนี้คือแถวหน้าอันนี้คือแถวหลังแล้วจะพับทูไปก็เป็นอย่างนี้เราต้องกดต้องกดให้การทำงานทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะผมเปิดเปิดบอกก่อนนี่ถ้าจะเปิดตัวหน้าตัวนั้นกดปุ่มนี้นะครับมันก็จะพับไปตัวนั้นนะตัวตัวเบาะข้างหน้าตัวนั้นขยับก่อนเลยเห็นปะเพื่อที่จะตัวนี้ขยับไปแล้วตัวนี้ขยับตามอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะขยับพร้อมๆกันนะครับ ตัวนั้นลงก่อนเดี๋ยวตัวนี้จะลงตาม มันก็จะไปทั้งแถวเลยเห็นสังเกตไหมครับตัวเบาะของ BMW x เจ็ด นะครับสามารถพับได้แบบ ยาวเลยถุงก๊อปได้แปดถุงเลยนะฮะเทิร์นกันมาสูงอย่างนี้เลยครับสามารถไปนอนโดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเช่าบ้านก็ได้นะครับก็คือนอนได้ยาวๆเลยสองคนสบายๆเหมือนเดิมครับถ้าเราต้องการจะเอาขึ้นนะฮะก็กด ปุ่มขึ้นมานะครับหนึ่ง สองนะครับสามสี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาทั้งหมดเลย เรียบร้อยสวยงาม ใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าต้องเข้าใจเขานิดนึงอย่าไปฝืนอย่าไปทำอย่าไปออกแรงกับมันนะฮะ เดี๋ยวเขาจะ ดำเนินการของเขาเองตามระบบของเขานะครับก็อันนี้ก็เป็นการโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับกับการใช้งานของรถแต่ละคันพอดีว่าโชคดีผมเคยทำรถรุ่นนี้แล้วก็ โชคดีที่ได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาก็ขอบคุณมากครับนี่ก็เอาเบาะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับกดปิดเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับก็พยายาม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาเก็บเข้าไปที่เดิมเรากำลังจะอบอินฟราเรดกันในคันนี้ลืมเลยลืมโชว์ว่ารถเงาเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้มันมีแดดเนาะอ่าแล้วนี้ นี่ แดดน้อยๆอย่างนี้โชว์ให้เห็นเลยนะครับว่าสีขาวก็เงาได้รถสีขาวของ BMW จะบอกเลยว่าตัว x เจ็ด นี่เงามาก x เจ็ด x ห้า นี่คือสองซีรีส์นี้คือแบบสีเขาสุดมากๆนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยข้างล่างส่วนใหญ่จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดรับรองว่าการขับขี่ที่แตกต่างจากรถ เอส ยู วี ในระดับกลางแน่นอนอันนี้คือใหญ่ใหญ่สุดแล้วใหญ่ใหญ่ขนาดนี้นี่มีอยู่สองขนาดนะครับจะมี x เจ็ด กับเอ่อ Land Rover Discovery นะครับตัว Autobiography นะครับที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันคันนี้ยาวและใหญ่ใหญ่มากๆครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเดี๋ยวคอยดูเข้าไปจอดในห้องนะเต็มห้องแน่ๆนะฮะว่ายาวคันนี้ยาวขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเข้าได้เลยนะ ที่จริงเนี่ยคันนี้นะเดี๋ยวมันจะมี การยกล้อขึ้นมาได้อีกนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับอันนี้เสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ป่ะโอเคงั้นผมขอขับเลยแล้วกัน จะได้โชว์การยกล้อด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะผม ขออนุญาต ขับนะฮะก็ปุ่มเดิมตรงนี้กดเบรก โอ้โทษโทษโทษครับ สักครู่สักครู่ งงเลยครับเมื่อกี้มือไปโดน gimbal นะครับขอกด gimbal มาก่อนนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมขอขยับ รถเข้าไปก่อนนะเพื่อจะได้เห็น อ่าตอนนี้ก็จะเห็นคาเมล่านะชัดเจน รบกวนเปิดไฟในห้องให้หน่อย เปิดไฟหน่อย โอเคโอเค เปิดไฟเรียบร้อยนะครับ รถใหญ่มากอ่ะจะบอกว่ารถใหญ่มากๆครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option นะที่จริงอาจจะมีแบบช่วยจอดแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ option นั้นนะขอขยับนิดนึงนะ เพราะว่าในห้องการใช้การใช้ option ช่วยจอดเนี่ยนะตัวรถจะต้องตัวที่จอดเนี่ยจะต้องมีเส้นนะครับ จะต้องมีเส้นให้ชัดเจนไม่งั้นทางตัวรถจะไม่สามารถจับ protect จุดจอดได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะรถรถจะใหญ่ขนาดไหนก็ตามไอ เทคโนโลยีขนาดไหนก็ตามต้องมีเส้นนะครับถ้าไม่มีเส้นมันจะไม่ได้เส้นหมายถึงเส้น ไม่ใช่เส้นสายนะเส้นเส้นของห้องอ่ะ เดี๋ยวผมขอลงไปดูก่อน สักครู่นะครับ อืม ทางนู้นเหรอ ข้างหลังพอแล้วเดี๋ยวก่อนข้างหลังมันยาวไป ข้างหลังยาวมากครับล้อคันนี้นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอลงไปดูก่อน โอเค
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่า ตรงไหมอ่าดูตรงนี้นะครับก็ดูที่ล้อ ดูข้างบนโอเค ข้างๆโอเคข้างๆโอเคอยู่รถรุ่นนี้มันจะค่อนข้างหลังจะกว้างกว่าข้างหน้านะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวขยับมาข้างหน้านิดนึงก็ถือว่าตรงแล้ว นะครับ รถรถรุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่เลยนะฮะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะ โอเคอันนี้ปุ่มปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาต ปิดเพลงก่อน ข้างหลังเยอะไปปะ โหเนี่ยดูรถโคตรยาวเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหกห้าสิบสี่ประมาณห้าสิบห้าเมตรสองครับห้าเมตรยี่สิบ รถรุ่นนี้ยาวประมาณห้าเมตรยี่สิบนะครับก็เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปข้างหลังอีกนิดนึงดีกว่า ถอยข้างหลังนิดนึงเนาะ มันไปข้างหน้าเยอะไป เอาเอาหลอดไฟสองอันนั้นออกไปซ้ายขวาครับ อืม โอเคเรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมจะบอกอีก option หนึ่งเนี่ย option นี้มันสามารถยกสูงได้ เดี๋ยวเราจะปรับข้างสูงให้ดูนะครับเนี่ยนี่ โอเค เดี๋ยวสักครั้งหนึ่งมันจะมันจะสูงขึ้นนะครับ ก็สูงสูงจนสุดเลยนะครับแล้วเราจะปิดรถลงมา แต่เรามาดูข้างล่างครับว่ารถคันนี้มันสูงขนาดไหนนะครับ เนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ย ตัวรถอะยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับตอนนี้รถยกสูงขึ้นมาแล้วเห็นนะ จะทำงานง่ายขึ้นยกสูงขึ้นมาประมาณนี้เลยนะเห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงพอแค่นี้ก่อนนะครับกับปิดไฟเลยพี่ ปิดไฟลงมาหมดเลยหมดเลย หมดเลย เออโอเค เรียบร้อยนะครับจะบอกว่า ไม่ธรรมดาเดี๋ยวกลับมาที่หน้าผมนิดนึงโอ้โห ร้อนสะใจ นะครับขยับรถแอร์ไม่ได้เปิดนะครับร้อนมากโอเคสำหรับวันนี้ ก็คงจะเสร็จสิ้นภารกิจการเคลือบแก้วพร้อมอบอินฟราเรดนะฮะกับรถ BMW X เจ็ด นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะอยู่ในห้องนี้ทั้งคืนนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้อีกหนึ่งคันนะฮะกับรถ สีขาวนะครับดูแลง่ายแบบต่อเนื่องนะครับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วพรุ่งนี้จะมีอะไรมาอีกคันเดี๋ยวเรามากดติดต่อรับตัวรับฟังครับวันนี้สวัสดีครับ